สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานพระวโรกาสให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวสาธารณรัฐประชาชนจีนเฝ้า
วันที่ แปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาที ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทยหนึ่งชั่วโมง ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัตวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณห้องแกรนด์บอลลูมเอ โรงแรมที่ประทับกรุงปักกิ่ง พระราชทานพระวโรกาสให้นายซุนเยหลี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว สาธารณรัฐประชาชนจีนพร้อมคณะเฝ้า เนื่องในโอกาสเสด็จทรงปฏิบัติพระกรณียกิจที่สาธารณรัฐประชาชนจีน ระหว่างวันที่ หก ถึง สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามคำกราบทูลเชิญของสถานเอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย เพื่อส่งสานต่อและสร้างเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการและการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ทางเทคโนโลยีการแพทย์และด้านศิลปะวัฒนธรรม ซึ่งนายซุนเยหลี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว สาธารณรัฐประชาชนจีน ได้กล่าวถวายการต้อนรับ รู้สึกปลาบปลื้มและสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ได้เสด็จเยือนจีนอีกครั้ง พร้อมกับทูลถึงความร่วมมือ เนื่องในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปี ของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐประชาชนจีน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ได้ดำเนินมาอย่างงดงาม ก็ด้วยพระบารมีของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย ที่ได้เสด็จเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งนอกจากทรงเป็นนักวิทยาศาสตร์แล้ว ยังทรงมีพระอัจฉริยภาพด้านดนตรี ด้วยทรงเครื่องดนตรีจีนกรูเจิง ทำให้ประชาชนชาวจีนที่ได้รับชมมีความประทับใจอย่างมาก ทรงมีพระทัยมุ่งมั่นในการส่งเสริมมิตรภาพระหว่างประเทศไทย กับสาธารณรัฐประชาชนจีน ผ่านการแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดิน ซึ่งเป็นความร่วมมือที่สำคัญ ระหว่างราชอาณาจักรไทยและกระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว สาธารณรัฐประชาชนจีน ถือเป็นการขับเคลื่อนให้ความสัมพันธ์ มีความแน่นแฟ้นและใกล้ชิดยิ่งขึ้น ในโอกาสนี้ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัตวรขัตติยราชนารีทรงมีพระปฏิสันถานว่าด้วยเรื่องการประสานความร่วมมือซึ่งไม่เพียงแต่ทรงเตรียมความพร้อมเพื่อการแสดงเท่านั้นหากแต่ยังทรงใส่พระทัยในทุกรายละเอียดเพื่อให้การแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินสร้างความสุขและความประทับใจของผู้ชมทั้งสองแผ่นดิน
哦，也可以，这都可以。
ก็อาจจะขอแนะนำให้ท่านรู้จักคือ ฉางจิ้งเป็น อาจารย์ที่สอน ข้าพเจ้าค่ะ และตัวข้าพเจ้าเองกับอาจารย์ก็ได้ช่วยกันเลือกเพลงหลายเพลง บางเพลง ก็เป็นเพลงที่ พระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า พ่อของข้าพเจ้าเป็นคนประพันธ์ แล้วก็ยังมีเพลง จีนที่เป็นเพลงเก่าแก่ แล้วก็ไพเราะ อีกหลายเพลงค่ะ คือที่จะสะดวก ก็น่าจะแสดงที่ เบจิง เพราะว่าเป็น คืออยากอยากทำ อยากจะนำเอา นอกจากกู่เจิงที่แสดงอยากจะนำเอา ศิลปะ วัฒนธรรมไทย มาแสดงด้วย เพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง ความสัมพันธ์ไทยจีน ครบ ห้าสิบปี และอยากจะ มีการแสดง คล้ายๆอย่างนี้ ที่ประเทศไทย สัก ครั้งหนึ่ง โดยที่กู่เจิงข้าพเจ้าก็จะเล่นและ การแสดง อยากให้เป็นการแสดงจาก ฝั่งจีนไปแสดงถึงวัฒนธรรมจีนให้คนไทยดูด้วยค่ะ ถ้าท่านมีอะไรท่านก็สามารถ ติดต่อ ผ่าน เอกอัครราชทูตที่อยู่ที่เมืองจีน คือว่าก็ได้คุยกันบ้างแล้วค่ะ
นอกจากนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวสาธารณรัฐประชาชนจีนยังได้กราบทูลถึงพระเกียรติคุณทางด้านดนตรีที่ทรงได้รับการทูลเกล้าถวายรางวัลสูงสุดทางวัฒนธรรมของรัฐบาลจีนให้ทรงเป็นทูตวัฒนธรรมผู้ทำคุณประโยชน์ด้านการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมระหว่างจีนกับต่างประเทศและพร้อมสนองพระดำริตามพระประสงค์ทุกอย่าง
ก็คือ เวลา ก่อนที่จะเล่นนี่ ข้าพเจ้าคงต้อง มาซ้อม กับวงดนตรี ของจีน หนหรือสองหนค่ะ เพื่อจะให้เข้ากันได้อย่างดี แต่ก่อนที่จะมาซ้อม ข้าพเจ้าก็จะซ้อมของข้าพเจ้าเอง ให้คล่องค่ะ จะขอ มา เดินทางมาด้วยเครื่องบินกองทัพอากาศไทย เจ้า อยากจะ ขอ ว่า คนที่จะมาเป็น conductor ของวงออเคสตราที่จะเข้ากับกูเจิงนี้ จะขอเป็น มิสเตอร์จางเจิง ได้ไหมคะ
ความร่วมมือระหว่างไทยจีนครั้งนี้สำเร็จได้ด้วยพระบารมีของศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัตวรขัตติยราชนารี ทรงเจริญสัมพันธไมตรีมาอย่างต่อเนื่องเป็นความสัมพันธ์ที่เปรียบเสมือนเป็นพี่เป็นน้องเป็นครอบครัวเดียวกันได้มีการกระชับใกล้ชิดมั่นคงยั่งยืนและยาวนานตลอดไป โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีน
องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานรับมอบทรัพย์สินของมูลนิธิชลูดจุลกันในจังหวัดปราจีนบุรี พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีรับมอบทรัพย์สินของมูลนิธิชลูดจุลกันในจังหวัดปราจีนบุรีที่ศาลากลางจังหวัดปราจีนบุรี มูลนิธิชลูดจุลกันตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เพื่อให้การช่วยเหลือด้านการศึกษาเป็นทุนการศึกษาให้แก่เด็กยากจนแต่เรียนดีมีความประพฤติดีในอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีและร่วมมือกับองค์กรการกุศลอื่นๆเพื่อสาธารณประโยชน์ ซึ่งที่ประชุมสมัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีมติเห็นชอบการยกเลิกมูลนิธิและมีความประสงค์มอบทรัพย์สินที่เหลือให้กับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์จำนวนสองรายการได้แก่ที่ดินตำบลหาดยางอำเภอศรีมหาโพธิ์จำนวน สิบห้า ไร่ ยี่สิบ ตารางวาและเช็คธนาคารออมสินมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาท องคมนตรีกล่าวขอบคุณมูลนิธิชลูดจุลกันซึ่งดำเนินกิจการมากว่า สี่สิบสาม ปีในการช่วยเหลือด้านการศึกษาแก่เด็กที่ขาดโอกาสสอดคล้องกับการดำเนินงานของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ที่ให้การสงเคราะห์ด้านการศึกษาโดยมอบทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์แก่เด็กกำพร้าหรือเด็กขาดโอกาสที่ครอบครัวประสบสาธารณภัยและนักเรียนที่เรียนดีในโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ทรัพย์สินที่ได้รับมอบในครั้งนี้จะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดตามวัตถุประสงค์ของมูลนิธิต่อไป สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าของมูลนิธิชัยพัฒนาแก่เกษตรกรและราษฎรผู้ประสบภัยในอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีองค์นายกกิตติมศักดิ์และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าของมูลนิธิชัยพัฒนาผลิตโดยกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริมูลนิธิชัยพัฒนาแก่เกษตรกรและราษฎรผู้ประสบอุทกภัยในอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ มีนายสุวัฒน์จิราพันธ์รองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธานในพิธีที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลยางอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์จำนวน เจ็ดพันหกร้อยห้า กิโลกรัมแก่เกษตรกร แปดสิบแปด ราย เก้า หมู่บ้านใน สาม ตำบล ได้แก่ตำบลยาง ตำบลกุดหวาย และตำบลระแงง อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ที่ประสบอุทกภัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครอบคลุมพื้นที่เสียหาย ห้าร้อยเจ็ด ไร่ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ได้พระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิคุณภาพดีของมูลนิธิชัยพัฒนาแก่เกษตรกรที่ประสบอุทกภัยในฤดูกาลปลูกข้าวปีที่ผ่านมาเพื่อฟื้นฟูให้ก้าวเดินต่อไปในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงโดยเมล็ดพันธุ์อันเป็นมงคลยิ่ง จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ